スレイブアロー。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับรายการโมโมเดล อี พี สอง นะครับ อี พี นี้ก็กลับมาพบกับซีรีส์ Figuarts Zero กันเหมือนเดิมนะครับผมยังเป็นเรื่อง One Piece อยู่นั่นเองนะครับ ก็คือช่วงนี้นี่ผมแบบว่ามีเป้าหมายนะครับ ที่จะทำตู้ One Piece นะครับ ไล่เก็บพวกฟิกเกอร์โมเดล One Piece กันเลย ก็ สนใจลาย Figuarts Zero มาก วันนี้ก็เลยจัดมาตัวที่สองครับ กับโบอา แฮนค็อกคราวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยยังหาง่ายอยู่นะครับ เป็นตัวที่ก็ไม่ได้ออกมาใหม่มาก แต่ก็ไม่ได้เก่านะครับ ก็เลยยังสามารถหามือหนึ่งได้อยู่ ไม่ได้เหมือนไอตัวเนี่ยนะครับ ที่เก่ามากนะครับ ลูฟี่กับรอคลิปที่แล้วมันเก่ามาก นี่ต้องหามือสอง แค่ดูกล่องก็สวยแล้วนะครับ นี่ อ่า ด้านหน้า โห ข้อดีของงาน Figuarts Zero ก็คือกล่องมันใสนะครับ เราแบบว่าตั้งโชว์ในกล่องได้นะ จริงๆสวย นี่โบอา แฮนค็อก พาราเมาต์วอร์นะครับ ก็คือสงครามมารินฟอร์ดนั่นเองครับ อ่า นี่จะเป็นโบอา แฮนค็อกในภาคสงครามมารินฟอร์ดนะครับ ดูจากชุดก็จะเป็นนี่ชุดสีม่วง จะเป็นชุดประจำในภาคสงครามมารินฟอร์ดนั่นเอง นี่เป็นแอคชั่นกำลังแบบว่า เตะเลยนะครับ นี่ นี่ด้านหลังกล่อง โห สวย นี่ นี่สติกเกอร์อะไรสะท้อนแสง ต้องบอกว่าตัว Figuarts Zero เนี่ย ที่ทำโบอา แฮนค็อกมาเนี่ย ทำออกมาหลายลายมากเลยนะครับ ทำออกมาหลายท่ามาก ซึ่งแบบผมก็ลังเลว่า เอ๊ะ จะเก็บลายอะไรดีนะครับ ลายที่แบบว่ามันดูสวยๆที่สุด ก็ สุดท้ายก็ตัดสินใจเอาลายนี้มานะครับ ผมคิดว่าโบอา แฮนค็อกลายนี้ก็คือ สวยที่สุดในซีรีส์ Figuarts Zero แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่าครับ อ่า ก็แกะกล่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พลาสติกเขาก็หุ้มมาทั้งตัวเลยนะครับ เออ ดูดีดูดี นี่ โอ้โห เหมือนเดิมนะครับ งาน Figuarts Zero ก็คือเขาประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปประกอบอะไรเลยนะครับ เนี่ย ก็เหมือนตัว ที่แล้วนะครับ ลูฟี่กับลอ อ่า เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อน สวยนะเนี่ย โบอา แฮนค็อกครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมลังเลระหว่าง ลายนี้นะครับ กับอีกลายหนึ่งมันจะชื่อท่าลายว่า Love Hurricane นะครับ อ่า ซึ่งท่า pose นั้นก็สวยนะครับ แต่ว่าผมดูรีวิวแล้วอ่ะ หน้าตา หน้าตายังทำไม่สวยเท่าอันนี้นะครับ เพราะว่าไอ้โบอาลายเนี่ยครับ ที่เป็น อ่า สงครามมารินฟอร์ดเนี่ย มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดของโบอา เขาก็เลยแบบว่ามันเป็นตัวใหม่อ่ะ เออ เขาก็เลยทำหน้าตามันดูดีขึ้นกว่าแบบพวกลายเก่าๆนะครับ เออ ก็เห็นการพัฒนาของค่ายนี้นะครับ ก็ เลยเลือกอันที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วกัน เพราะว่าหน้าตามันดูดีที่สุดนะครับ นี่ ท่าก็สวยนะ คือสวยพอๆกันเลยแหละ ระหว่างไอ้อันเนี้ยกับ Love Hurricane ก็เออ ตัดสินใจละ เอาตัวเนี้ยแหละ นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามีเป็น ก้อนหินแบบโหกระเด็นขึ้นมานะครับ เป็นการเตะ อ่า โบอา แฮนค็อก อย่างที่เรารู้กันว่าเธอก็จะใช้เป็นการเตะซะส่วนใหญ่นะครับ การเตะกับ อืม ก็เตะกับยิงธนูใช่ไหม มันจะมีเป็นธนูหัวใจ อ่า Love Hurricane ก็เป็นแบบว่าผมชอบนะ ลายฟิกวาซีโร่อะที่มันมีทำเป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมา มันได้อารมณ์แบบว่า เหมือนเป็นเรซินอะแบบย่อจิ๋วอะ <laughs> เหมือนงานเรซินที่ย่อจิ๋วลงมานะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ในส่วนของหน้าตาครับ สิ่งแรกที่ เราต้องให้ความสำคัญก็คือหน้าตาว่าทำเหมือนหรือเปล่านะครับ ในส่วนของหน้าตานี้ก็ทำออกมาสวยใช้ได้เลยนะครับ เป็นหน้าที่ดูแล้วแบบว่าเหมือนในการ์ตูนเหมือนในอนิเมะเลยนะครับ นี่ถือว่าหน้าผ่านนะครับ เออ สวยสวย นี่ลายชุดก็จะเป็น ชุดในภาคมารินฟอร์ดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น สัญลักษณ์กลุ่มโจรสลัดเขาไหมชื่อกลุ่มโจรสลัดคูจาปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่า นี่ ดูหารายละเอียดซิว่า มีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูก็ ก็สวยทุกจุดเลยนะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะ เออ ถือว่างานดี กับ ฟิกวาเซโร่นะครับ อ่า หืม โอ้โห มองมุมนี้นี่ไม่ได้นะครับ มุมนี้นี่มองไม่ได้เลย ไป เออ ชอบตรงที่ว่ามันแบบว่า มีเป็นเส้นขึ้นมานะ ไปตามเท้าที่เตะขึ้นนะครับ ส่วนสูงวัดจากฐานขึ้นไปถึง ปลาย ส้นรองเท้าเลยนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับ อ่า แต่ซึ่งผมมีแผนว่าผมจะถอดฐานออกนะครับ ไปดูรีวิวมารู้สึกว่ามันถอดฐานได้นะครับ ผมรู้สึกว่าฐานอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะถอดไอ้ฐานนี้ออกให้มันเหลือแต่ตัวฐานที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองถอดดูเลยดีกว่าว่ามันถอดยังไงนะครับ โอเคครับ ก็แกะฐานออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โห แกะยากมากเลยนะครับ กว่าจะแกะได้ คือผมมันมันติดมาแน่นเลยเนี่ย แล้วผมก็กลัวว่าถ้าดึงแรงอะไรเดี๋ยวมันหักอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยๆแกะมากว่าจะได้ จริงๆก็ต้องบอกว่าฐานมันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ก็ดูดีนะครับ แต่ว่าผมมีแผนว่าเดี๋ยวผมจะเอาเข้าตู้กระจกหลายๆตัวรวมกันนะครับ ฐานมันอาจจะเกะกะนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีฐานเป็นคนละสีคนละสี ถ้ามันวางแล้วเดี๋ยวมันอาจจะดูไม่เข้ากันนะครับ นี่เท่าที่ผมไปดู YouTube ฝรั่งมานะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ตั้งโชว์แบบไม่มีฐานนะครับ ผมว่าเออ <laughs> พอไม่มีฐานแล้วมันดูแบบคลีนคลีนนะดูสวยอะดูแบบว่าเหมือนเอฟเฟกต์มันเป็นฐานของมันไปเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไอ้ฐานนี้ ดังนั้นเราจะเอาฐานนี้ออกไปนะครับ <laughs> นี่โอ้โห เดี๋ยวมันลองเทียบกับตัวนี้สิ ความสูง ต้องบอกว่างานนี้ดูเล็กไปเลยนะครับ เออ ต้องบอกนี่มันนี่มันยกขามาสูงกว่าด้วยแหละนะครับ ดูเทียบกันสิ เออ สวยนะ นี่ไซส์ก็พอๆกันแหละครับ แต่นี่มันยกขาขึ้นมาเลยดูสูงกว่า โบอา แฮนค็อกนะครับ เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดที่มีผลเมโรเมโรก็คือเป็นผลที่ทำให้ผู้คนมาตกหลุมรักนะครับ ใครตกหลุมรักก็จะกลายเป็นหินไปหมดนะครับ แต่ว่าดันมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่กลายเป็นหินนะครับ <laughs> สามารถต่อสู้กับพลังของโบอา แฮนค็อกได้นั่นก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับ อ่าทำให้โบอา แฮนค็อกก็แบบ เอ้ย ผู้ชายคนนี้มีอะไรดีก็เลยแบบชอบนะครับ โบอา แฮนค็อกก็ชอบลูฟี่มาตั้งแต่ที่เจอกัน จนมาถึงในภาคสงครามมารินฟอร์ดนะครับ ที่ลูฟี่ต้องไปช่วยเอสนะครับ พี่ชายของลูฟี่ โบอา แฮนค็อกที่ทำหน้าที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ แทนที่จะมาต้องมากันต่อสู้กับพวกลูฟี่นะครับ กลายเป็นว่าโบอา แฮนค็อกไปช่วยลูฟี่แทนนะครับ <laughs> ทำให้แบบทหารเรือนะครับ แล้วก็สโมเกอร์นะครับ สโมเกอร์แบบโอ้โหงงเลยเธอไปช่วยมันทำไมนะครับ ลูฟี่นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบในวันพีซอันดับต้นๆเลยนะครับ แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เลยนะครับ อ่า แบบโหตั้งแต่ภาควาโนะนี่คือหายยาวไปเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้โผล่มาอีกทีเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ กับโบอา แฮนค็อก ไม่รู้ว่าสรุปจะได้คู่กับลูฟี่ไหมนะครับ ไอ้ลูฟี่นี่มันก็ไม่สนใจผู้หญิงเลยนะครับ สนใจแต่กินอย่างเดียวนะครับ นี่ ถือว่าเป็นงานที่สวยงามเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปตั้งโชว์กับตัวนี้เลย มันเข้ากันนะ นี่พอมองมุมสูงแล้วแบบสวยนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบมองมุมสูงมากเลยนะ มันดูมันเป็นวงกลมแหละ ดูดิ ตั้งแต่เอฟเฟกต์ที่ นี่มาเป็นวงกลม แล้วก็ขาที่ตวัดมา แล้วก็ นี่ นี่ก็เป็นวงกลมมานะครับ แล้วผมก็ เนี่ย ทำเป็นเลี้ยวๆเป็นวงกลมนะ พิ้วๆดี เออ ก็ดูเขาดีไซน์ออกมาให้มันแบบ เป็นเส้น วงกลมวงกลมนะครับ นี่ มองจากมุมสูง มุมด้านบน เออ สวยงามประทับใจนะครับ กับงานนี้ Figuarts Zero โบอา แฮนค็อก นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการโมโมเดลนะครับ อ่า จะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับผม แต่น่าจะเป็นวันพีซเหมือนเดิมนั่นแหละครับ <laughs> ช่วงนี้นี่ อินกับวันพีซนะครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่